ค่ะ เห็นไหม เห็นเหรอ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราได้พัสดุใหม่นะคะแต่ว่าเราแกะแล้วขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าแบตหมดเราก็เลยต้องชาร์จหน่อย นี่นะคะพัสดุอ่า อ่าอันนี้เราแกะมาเลยเป็น short hair ฟุตฟุตบอย เดี๋ยว โฟกัสนี่เห็นแล้วนะว่ามันไม่คือไฟ short hair แบบ ก็เป็นของกับเกตเองนะคะอันนี้ของ เอฟ ซี นะนุ่มนะ มีลายเซ็นคอขุนนะคะ เออแต่มันน่ารักจริงๆนะคะ นะคะก็ตัวแรกจะเป็นตัวนี้ short hair ตัวที่สองคอลลี่ค่ะ ตามด้วยคอลลี่สุดสวยนะคะ เราให้มันเป็นผู้ชายนะคะเพราะว่าที่เราเลือกตัวนี้มาเนี่ยนี่มันจะได้คู่กันจุ๊บจุ๊บจุ๊บนะคะ ตัวนี้เนาะ แต่ว่า มันเป็นของกอบ ความจริงมันเป็นของแจนะคะตัวมันแข็ง นี่ก็แท้นะน่ารักมาก อันต่อมาอยู่ในถุงนะคะเพราะเราบางอันก็ไม่ได้เอาไว้ในถุงเดี๋ยวเราแกะออกมาให้ดูทีละตัวนะคะเดี๋ยวเราโฟกัสที่แมวเดี๋ยวแกะออกมาให้ดูทีละตัวเดี๋ยวไปหยิบแป๊บนึงนะคะโอเคเรามาละ นี่มองมองโฟกัสโฟกัส นี่นะคะ อันนี้แลแล้วนะ น่าจะแลแล้วช่วงนี้ไม่ค่อยมีขาย เก็บเก็บ เก็บ โอ้ยเก็บยาก มาเบล อืม นี่เนาะ สีชมพูสวยนะ โอ้ยมีสีเทา ตรงนี้เลอะนะคะ เลอะนิดนึงมีแม่เหล็กด้วยอ่ะชอบอ่ะอะไรแล้วนะ ตัวต่อมานะคะจะเป็นหมา แกะออกมาให้ดู ก็ไม่ทราบนะคะว่าใครส่งมา อ้าว โอ้ยกว่าจะแกะได้นะคะ หมาพุดเดิ้ลนะคะน่าจะพุดเดิ้ลนะเราไม่ดู อืมน่ารักอ่ะเออคือชอบอ่ะชอบตัวนี้ที่สุดเลย โอ้ย แต่ว่าถ้าเกิดในกลุ่มนี้เราชอบแบบ short hair โอเคนะคะตัวตัวมันจะเป็นตัวนี้ เดี๋ยวเราไปแกะก่อน โอเคค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราแกะมาหมดเลยตัวนี้ เป็นหมานะ โฟกัส แลบลิ้นน่ารักนะคะ อุ๊ย ดัง เดือสนุกตัวนี้ก็เดือสนุกใช่ แล้วก็แมวแมวเป็นลูกแมวนะคะน่ารักมากเลย นะ อันต่อมาจะเป็นหมาตัวนี้ตำหนิเยอะมาก คอหักโอ๊ยโอ๊ย ขออภัยค่ะท่านผู้ชม โอเค ขอโทษนะคะเมื่อกี้กล้องตกค่ะตรงนี้นะ อันนี้เป็นรุ่นใหม่ ตัวเดียวนะคะเป็นรุ่นใหม่เพราะเราไม่ค่อยเล่นรุ่นใหม่เท่าไหร่ มีแต่รุ่นเก่า แล้วพวกนี้ก็คือ lps ที่เราเทรดนะคะเอ้ยไม่ใช่สิ เอฟ ซี เออพูดผิดจะชอบโอเคนี่นะคะจะเป็นอุปกรณ์เดี๋ยวเราไปแกะกันก่อนนะ โอ้ยแป๊บแป๊บ โอ้ย ทำไมมันกดไม่ได้อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวนะ งั้นเราแกะพร้อมๆกันเลย โอเค นี่โอ้ย อันนี้น่ารักค่ะ ก็เป็นเหมือนแบบเออเขาเรียกว่าอะไรนะแบบนี่ ที่คาดผมเออ ก็ตะกร้า มงกุฎยักษ์ อ้าวมันหลุดออกมาแล้วเหรอนี่ หมวก เฮ้ยมีซองสุ่มด้วยอ่ะเออซองสุ่ม เรารู้นะข้างในคืออะไรเดี๋ยว อันนี้พวกนี้ก็เปิดเทจเช่นเคยนะคะแล้วก็ขายด้วยนะ ใครสนตัวไหนทักไลน์เลยนะคะไอไลน์ใต้คลิปนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยค่ะและถ้าเราได้รับครบร้อย sub เมื่อไรแจกช็อตตัวนี้นะคะหรือไม่ก็แจกแบบคอลลี่อะไรประมาณนี้ตัวนี้ใครเทรดมั่ง รู้สึกเหมือนมีคนอยากเทรดนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ เดี๋ยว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 กล้องไม่ดับอ่ะ